ครับสวัสดีครับพี่น้องทุกท่านที่ในพระเยซูคริสต์นะครับ ทุกคนสบายดีไหมครับ ก็สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านที่ในพระเยซูคริสต์นะครับและ ก็ดีใจที่วันนี้ได้พบพี่น้องที่ยังไม่มีลูกแต่กำลังจะมีลูกหรือกำลังจะมีแฟนนะครับขอให้ทุกคนนะครับเป็นคุณพ่อคุณแม่ที่แสนดีและเป็นคุณพ่อคุณแม่ที่ช่วยสำเร็จการทรงเรียกของตัวเองด้วยและให้สำเร็จการทรงเรียกของลูกที่กำลังจะมีหรือมีอยู่น่าจะการเลี้ยงลูกนะครับ ข้อที่ที่มาสอนนะครับจะมีน้อยมาก บอกได้ว่าคริสเตียนเนี่ยการเลี้ยงลูกของคริสเตียนเนี่ยมีข้อมูลน้อยมากถ้ามีก็ไม่รายละเอียดถ้ามีก็มันเหมือนเป็นเรื่องที่เราไม่รู้ว่าต้องทำยังไง ก็ว่าฟังแล้วมันรู้ว่าจะเออมันดีแต่ไม่รู้ว่าต้องลงมือทำยังไงจะมีข้อมูลแบบนี้จะมีเยอะอยู่นะครับจะบางคนก็จะลูกโตแล้วก็เลยไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงต่อด้วยแต่สำหรับคอร์สครั้งนี้นะครับประมาณ สี่ถึงห้า อาทิตย์ที่เรากำลังใช้เวลาด้วยกับเรื่องเกี่ยวกับการเลี้ยงลูกนะครับจะขอให้พี่น้องทุกคนได้ความประจักษ์แจ้งเรื่องการเลี้ยงลูกใน การทรงเรียกของพระเจ้านะครับเป็นเรื่องที่ผมก็ไม่แน่ใจว่าจะสอนได้ดีหรือเปล่าเพราะว่า ผมเองก็ยังเลี้ยงลูกอยู่ แล้วก็ถ้าผมเลี้ยงลูกอยู่เนี่ยผมก็รู้ว่าจะผมก็จะพยายามนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะสำเร็จหรือเปล่าเพราะว่ายังไม่เห็นลูกสำเร็จ <laughs> สำหรับลูกของผมนะครับลูกของผมก็แค่อายุเจ็ดขวบแปดขวบก็เลยไม่รู้ว่าที่เรากำลังสอนอยู่นะครับจะพี่น้องแต่ละคนจะรับได้มากแค่ไหนแต่ว่าจะเท่าที่ผมนำเจียวอยู่สมัยนี้นะครับมีคนคลอดลูกน้อยลง จำนวนคนทั่วโลกนะครับกำลังจะเยอะขึ้นอยู่ แต่ว่าจะมีประเทศไหนที่พัฒนาหรือมีการเจริญนะครับเช่นเกาหลีหรือญี่ปุ่นหรือประเทศไทยนะครับจะมีคนคลอดลูกนะครับน้อยลงเรื่อยๆมาจนถึงวันนี้และยังปัจจุบันนี้เกาหลีก็เหมือนกันนะครับจะมีคนคลอดลูกประมาณ ศูนย์จุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ บอกได้ว่าจะ ประเทศที่คลอดลูกน้อยสุดในทั่วโลกนะครับเพราะว่า คือหลายคนคิดว่าจะเออเลี้ยงลูกเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลี้ยงลูกเนี่ยคือเหนื่อย แล้วก็สำหรับตัวเองก็ถูกเลี้ยงจากพ่อแม่มาแต่ที่ที่พ่อแม่สอนอยู่เราก็ใช้ชีวิตตามสิ่งที่พ่อแม่สอนอยู่มาจนถึงวันนี้แต่เราก็สรุปได้ว่าที่พ่อแม่สอนอยู่ว่าต้องเด็กดีนะต้องเป็นคนดีนะและต้องเรียนเก่งๆนะต้องพัฒนานะสุดท้ายเราก็จะได้วันหนึ่งที่ได้เป็นผู้ใหญ่ อย่างที่คุณพ่อคุณแม่เคยทำงานเลี้ยงเรามาตอนนี้เราก็จะได้สภาพที่เราก็ต้องทำเหมือนคุณพ่อคุณแม่นะครับ งั้นลองสังเกตดูสิครับ สิ่งที่คุณพ่อคุณแม่สอนนะครับจะต้องเป็นเด็กดีนะ เด็กเชื่อฟังนะ คนเก่งนะ แล้วก็บางคนก็ส่งลูกเรียนที่เมือง แล้วก็คุณพ่อคุณแม่ก็อยู่ชนบท และบอกว่าส่งลูกเพื่อลูกมีชีวิตที่ดีกว่าพ่อแม่ แต่ว่าก็หลังจากเราก็จะโตมาจากหลายกรณีมากเลย แต่ว่าจะในที่นั้นก็ตามใจคุณพ่อคุณแม่เนี่ยอยากจะเลี้ยงลูกได้ดี ก็เท่าที่มีกำลังพวกเขานะครับเลี้ยงเรามา ถูกบ้าง ผิดบ้าง เราก็จะโตมาตามอย่างที่พวกเขาเลี้ยงเรามา ลองสังเกตไหมครับ ตอนที่คุณพ่อคุณแม่เลี้ยงเรา คุณพ่อคุณแม่บอกว่าถ้าทำอย่างนั้น ลูก มีชีวิตที่มีความสุขกว่า มีชีวิตที่ดีกว่า และวันนี้นะครับ เราก็จะโตมาเหมือนอายุคุณพ่อคุณแม่แล้ว อยากจะถามว่า ตอนที่คุณพ่อคุณแม่เลี้ยงเรา มีความสุขไหมครับ ตอนที่ส่งเราที่เด็กหอพัก ส่งเราเรียนที่ต่างประเทศ เพื่อเรามีชีวิตที่ดีกว่าคุณพ่อคุณแม่ ช่วงที่คุณพ่อคุณแม่ส่งเรา และบอกว่าจะมีชีวิตที่ดีกว่าเรา แต่ตอนนั้นชีวิตคุณพ่อคุณแม่ดีไหมครับ และหลังจากเราเรียน ต่างประเทศหรือเรียนเด็กหอพัก โดยห่างจากคุณพ่อคุณแม่ โตมาที่นั่น บางคนก็โตมาในคุณพ่อคุณแม่ก็ตาม มีสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่สอนอยู่ บอกว่าถ้าทำอย่างนี้เนี่ยมีชีวิตที่ดีกว่าพ่อแม่ ลองสอบถามนะครับ ว่าเรามีชีวิตที่ดีกว่าคุณพ่อคุณแม่ไหมครับ ก็ทำไมถาม เพราะว่าเดี๋ยวอีกไม่นาน เราก็ต้องเลี้ยงลูกของตัวเอง เพื่อเราก็จะไม่ผิดพลาด หรือมีอะไรที่คุณพ่อคุณแม่ทำดี ต่อเราก็เราก็จะรักษาเรื่องนี้ไว้ แต่มีอะไรที่ไม่ใช่ สิ่งที่พ่อแม่สอนบางอย่างเนี่ยจะไม่ถูกต้อง เพราะว่า เราเองก็จะ ใช้ชีวิตตามอย่างที่คุณพ่อคุณแม่พูด แต่ตัวเองเนี่ยไม่มีความสุข มีทุกอย่าง แต่ไม่มีความสุข ก็ผมนะครับจะมีเพื่อนคนหนึ่งนะครับ เพื่อนตั้งแต่เด็กอายุประมาณ ตั้งแต่อายุสามขวบสี่ขวบผมก็มีเพื่อนคนนั้นเลยนะครับ แต่ว่า คือสำหรับคุณพ่อผมกับคุณพ่อเขาเนี่ยสนิทกันมาก แต่เพื่อนคุณพ่อเนี่ยเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ ตั้งแต่อายุ สามสิบห้า หรือ สี่สิบ เนี่ยเขาจะเริ่มเปิดธุรกิจของตัวเอง เรื่องเกี่ยวกับส่งของ เขาเป็นห้องเก็บ เขาก็จะเอายี่ห้อ Adidas Nike หรืออะไรมาเรื่องดังๆเนี่ยเขาเก็บในห้องเก็บของเขา และเขาก็จะช่วยทำทำป้าย แล้วก็เขาจะดูเช็คดูคุณภาพหรืออะไร เขาเป็น ห้องเก็บของยี่ห้อต่างๆที่มันช่วยจัดส่งให้แต่ละที่ครับ ช่วงนั้นจะไม่มีใครทำธุรกิจนี้ งานเขาเนี่ยมาพัฒนาจนถึงตอนนี้มันบริษัทใหญ่มาก เขาก็จะมีตังค์เยอะมากนะครับ และคุณพ่อคุณแม่เขาเนี่ยฉลาดมาก จึงเขาก็อยากให้ลูกเรียนด้านหมอก็เลยลูกก็ตั้งแต่เด็กๆเรียนเพื่อเป็นหมอนะครับแต่เรื่องสรุปก็คือเขาใช้ชีวิตตามอย่างที่คุณพ่อคุณแม่สอนว่าเดี๋ยวอนาคตข้างหน้าเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยเงินเดือนเยอะที่สุดในเกาหลี เงินเดือนเขานะครับต่อเดือนสามสิบล้านวอนเกาหลีนะครับก็เยอะอยู่นะครับ <laughs> เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่มาฉลาดมากเดี๋ยวอนาคตข้างหน้าเนี่ยคนที่มีมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับโรคจิตเยอะมากจึงเขาให้ลูกเรียนด้าน หมอโรคจิต และตอนนี้นะครับเขาก็จะเปิด โรงพยาบาลของตัวเองด้วยเขาก็จะในใต้เขานะครับจะมีหมอหลายคนด้วยมันบอกได้ว่าจะถ้าสภาพภายนอกเขานะครับเหมือนคนที่ประสบความสำเร็จและมีทุกอย่างทั้งมีชื่อเสียงทั้งหน้าที่ทั้งเงินเดือนสูงมากมีรถคุณภาพดีมากและเขาเนี่ยจะมีทุกอย่างทางสายตาของมนุษย์นะครับแต่ว่าวันหนึ่งนะครับ เป็น วันงานศพคุณพ่อของคุณพ่อของเขานะครับเจ้าผมก็ไปเยี่ยมเพราะว่าจะเราเป็นเพื่อนสนิทกันและคุณพ่อทั้งสองคนก็มันสนิทกันจึงเราก็จะไปด้วยกันที่งานศพของอากงของเขานะครับแต่ไปที่นั่นแล้วเราก็ดีใจเพราะไม่ได้เจอมานานมากแต่หน้าตาเขาก็เหมือนเดิมก็น่าจะหน้าผมก็เหมือนเดิมนะครับแค่ ผิวแก่ลงเฉยๆ <laughs> ก็หลังจากพบกับเขาแล้วนะครับก็แม้ว่าไม่เป็นงานอะไรพิธีศพของอากงก็ตามเขาก็ยิ้มผมก็ยิ้มเพราะว่าคิดถึงมานาน <laughs> ก็หลังจากเราทำพิธีเสร็จแล้วนะครับจะผมก็จะคุยกับเพื่อนอ่ะนะครับก็ผมก็ถามกับเพื่อนเพื่อน ก็เป็นยังไงบ้างสบายดีไหมได้ยินว่าคุณเปิดโรงพยาบาลและตอนนี้มีอะไรมันดีเขาดีมากมาย ก็เพื่อนก็บอกว่าเออนี่เป็นเรื่องปกติแหละ ก็เพราะว่าเขาก็มาใช้ชีวิตตามอย่างที่คุณพ่อคุณแม่สั่งมาก็จนถึงวันนี้แต่ผมก็ถามก็มีแฟนหรือยังก็ตอนนั้นอายุเขาสามสิบเจ็ดเป็ดมั่งนะครับก็ไม่นานแต่เขาก็บอกว่า เออไม่มีแฟนผมก็ถามว่าทำไมไม่มีแฟน เขาบอกอย่างนี้เลยนะครับว่า อย่างตัวเองก็ดูแลตัวเองไม่เป็น อย่างตัวเองก็ไม่มีความสุข ผมเนี่ย ไม่มีใจกล้าที่ให้อีกคนหนึ่งมีความสุขได้ โอเคอีกครั้งหนึ่งนะครับ มีทุกอย่าง อย่างที่เรากำลังแสวงหาเนี่ยเขามีทุกอย่างเลย แต่ เขาบอกว่ายังเขาเองก็ไม่มีความสุขแต่เขาจะให้ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยมีความสุขได้ยังไง ก็ผมก็จะงงเขามีอะไรในชีวิตทำไมเขาคิดอย่างนั้น หลังจากผมกลับมาได้ยินจากคุณพ่อว่าเขาเนี่ยจริงๆแล้วมีผู้หญิงมาก่อน แต่ คุณพ่อคุณแม่ปฏิเสธ ผู้หญิงคนนั้นจึงเขาแต่งไม่ได้ มันเรื่องที่น่าเศร้ามาก คงคุณพ่อคุณแม่คิดว่าฐานะบ้านหลังนั้นเนี่ยไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ หรือเขาดูอะไรไม่รู้ แต่เขาปฏิเสธ แฟนผู้หญิงคนหนึ่งที่ ลูกชายอยากจะใช้ชีวิตด้วยกันตลอดชีวิต จึงเขาก็เสียใจ และเขาเองก็ไม่อยากเป็นหมอด้วย ที่เขาอยากเป็นรู้ไหมครับคืออะไร เขาอยากจะเป็นพ่อครัว ถ้าเขาทำอาหารแล้วมีคนกินมีความสุข เขาก็มีความสุข แต่ตอนนี้นะครับ เขาเหมือนตุ๊กตาพ่อ มีทุกอย่างที่คุณพ่อขอ มีทุกอย่างที่คุณพ่อคุณแม่สั่ง จึงวันนี้นะครับ อย่างที่คุณพ่อคุณแม่คิดไว้เป๊ะเลย ก็เลยผมก็บอกได้ว่าเป็นตุ๊กตาพ่อแม่ คงเขาก็จะได้เยอะมากอะไรมากมาย เดี๋ยวมรดกคุณพ่อก็จะน่าจะมาเยอะมากเลยนะครับ แต่ ผมก็สงสารเขา เขามีชีวิตเดียว แล้วก็ช่วงวัยสามสิบเขาก็จะแค่มีครั้งเดียว ช่วงอายุสี่สิบเขาก็จะมีครั้งเดียว แต่จนถึงอายุสี่สิบมา เขาก็จะทำตามอย่างที่คุณพ่อคุณแม่พูด คุณพ่อคุณแม่สั่ง และเขาเองก็ไม่มีความสุข แต่สายตาคนอื่น คุณพ่อคุณแม่ประสบความสำเร็จเรื่องงานด้วย ประสบความสำเร็จเรื่อง เลี้ยงลูกด้วย เลี้ยงแบบ คนที่มีฐานะ สูงในประเทศเกาหลี ในบรรดาคนที่ได้รับเงินเดือนนะครับ ผมก็คิดว่าเขาเงินเดือนเยอะที่สุด แต่ตอนนี้เปิดโรงพยาบาลของตัวเอง ก็ตอนนี้นะครับ เงินเดือนเขาไม่มีวันสิ้นสุด <laughs> แต่เขาเองก็ไม่มีความสุข อ่ะนะครับ ใช่ วันนี้สิ่งที่อยากจะพูดก็คือเรื่องนี้ครับ หลายคนนะครับ อยากจะเลี้ยงลูกดีๆ หลายคนก็อยากให้ลูกเนี่ยมีชีวิตที่ดีกว่าคุณพ่อคุณแม่ ก็บางคนก็อยากให้ครั้งนี้เนี่ยไม่อยากผิดพลาดกับเรื่องลูก เพราะว่าหลังจากเราได้ลูกแล้วนะครับ แน่นอนน่ารักมาก น่ารักมาก เราสามารถแลกกับชีวิตของเราได้ด้วย เพราะว่าน่ารักขนาดนี้ นี่เป็นของขวัญที่มาจากพระเจ้า เมื่อผู้ชายหนึ่งคนและผู้หญิงหนึ่งคน ออกมาจากคุณพ่อคุณแม่และสร้างครอบครัวใหม่ในความรัก งั้นนี่เป็นของขวัญที่พระองค์ให้แก่ครอบครัวใหม่ เขาเกิดมาด้วยความรัก หลังจากเราได้เห็นหน้าลูกที่เพิ่งคลอดมา งั้นจะเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเขาน่ารักมากจริงๆ หลังจากผมก็ได้ลูกชายแล้วนะครับ ผมไม่ใจกล้าอุ้ม เพราะว่าตัวเล็กมาก รู้สึกว่าอุ้มแล้วกระดูกเขาหักหรือเปล่า มันมันเล็กขนาดนั้นเลยครับ ก็แค่นี้เอง น้ำหนักก็ประมาณ สองจุดเจ็ด มันมันเล็กมากเลย ผมก็ไม่ใจกล้าอุ้ม แต่ว่าตอนนี้โตแล้วมันอุ้มไม่ไหวนะครับ <laughs> แต่อย่างไรก็ตาม มีสาเหตุที่ลูกออกมาในครอบครัวเราที่เพิ่งสร้างมา เพราะว่าพระเจ้าอยากให้ลูกของเรา โตมาในคุณพ่อคุณแม่นี้ สำหรับดวงวิญญาณที่อยู่ใน แผนการของพระเจ้าก่อนปฐมกาล พระองค์จัดแผนการไว้ว่าให้เกิดในคนน้นคนนี้ดีกว่า ให้เกิดมาในครอบครัวนี้ดีกว่า เพราะว่าพระองค์นะครับไว้ใจครอบครัวนี้ แม้ว่าไม่ไว้ใจก็ตาม พระองค์ก็ต้องให้ดวงวิญญาณที่ก่อนปฐมกาลเนี่ยให้เกิดมาสมัยนี้ตามแผนการตารางเวลาของโลกนะครับ แต่ว่ายังดีก็คือลูกเรานะครับ เกิดมาในครอบครัวที่รู้จักพระเจ้า จึงเขาสามารถโตมาในความรักของพระเจ้า และโตมาในความรักคุณพ่อคุณแม่ได้เต็มที่นะครับก็เลยอยากให้ครั้งนี้นะครับ อยากให้พี่น้องแต่ละคนนะครับ จะเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับการเลี้ยงลูก โอเค พื้นฐานที่สุดในการเลี้ยงลูกนะครับ สรุปเรื่องวันนี้ก่อนนะครับ สรุปเรื่องวันนี้ก็คือ เราไม่ใช่คลอดลูกเพื่อเลี้ยงให้ดี ไม่ใช่เลี้ยงเพื่อเขาเป็นเด็กดีนะครับ หลายคนอยากจะรู้จักวิธีการเลี้ยงลูก แต่ว่าผมอยากจะบอกว่าเราไม่ใช่คลอดลูกเพื่อเลี้ยงดีๆนะครับ แต่เราคลอดลูกเพื่อรัก โอเค อีกครั้งหนึ่งนะครับ เราคลอดลูก เพื่อรักเขา โดย ไม่มีเงื่อนไข จึงเรารู้ว่า ใจของพระเจ้าที่รักเราเนี่ยมากแค่ไหน เมื่อเราอุ้มลูกครั้งแรก ความรู้สึกของคุณเป็นยังไงครับ แม้ว่าลูกนะครับงองแงร้องไห้ ขออาหารหน่อย หรือเขางองแงหน่อยก็ตาม เรารักเขา หลังจากคลอดลูกแล้ว เขาตื่นมาทุกๆสามชั่วโมง งั้นเราก็จะตื่นมาทุกๆสามชั่วโมง เราเนี่ยนอนไม่สนิท เมื่อก่อนเนี่ยนอนคนเดียวมันหลับสนิทได้ บางคนก็ตั้งใจดูบอลและนอนไม่หลับ <laughs> ก็มี แต่ว่าหลังจากมีลูกแล้วนะครับ คุณพ่อคุณแม่ที่นอนเต็มที่นะครับ ไม่มี เพราะว่านี่เป็นธรรมชาติลูก แต่ตอนที่เราตื่นขึ้นมาเหนื่อยมากก็ตาม แล้วก็บอกว่าโอ้โอ้ลูกลูกเอ้ยฉี่แล้วเหรออือแล้วเหรอเอ้ยหิวนมแล้วเหรอ เราก็จะให้เขากิน ใช่ไหมครับ ใช่ ไม่รู้ทำไม รักอัตโนมัติเลย ถ้าคุณพ่อคุณแม่ที่ไม่รัก น่าจะเขาไม่ใช่เป็นลูกของพระเจ้าแน่เลย แต่เราจะได้ลูกแล้ว รู้ว่ามันเป็นของขวัญ มันเป็นแพร่พลอยที่ยังไม่สำเร็จรูป มีคุณค่ามาก น่ารักมาก เราก็รู้ว่าชีวิตเขาเนี่ยมีคุณค่ามาก เขาควรจะได้รับความรัก จึงเราก็รักให้อัตโนมัติ แม้ว่าเขายังไม่จ่ายตังอะไรให้เรา เท่าแก่ทำไม่จ่ายเงินเดือนให้เราเราก็ลาออกเลยนะครับ แต่ว่าสำหรับลูกเนี่ยไม่ใจอะไรสักอย่างกับพวกเราแต่ เราก็จะรักรักมากทำไม นี่เป็นใจของพระเจ้า นี่เป็นเรื่องแผ่นดินสวรรค์จริงๆแล้วการเป็นครอบครัวนะครับเป็นช่วงเวลาที่เราอยู่ในแผ่นดินสวรรค์ทำไมเพราะว่าเราเพิ่งกิน รสชาติแผ่นดินสวรรค์ส่วนหนึ่งในครอบครัวเรา แต่งงานแล้วมีความรัก และเรารู้จักพระคำและให้เกียรติซึ่งกันและกันงั้นที่นั่นเป็นแผ่นดินสวรรค์แต่เกียรติซึ่งกันและกันทะเลาะกันทุกวันงั้นเหมือนเราอยู่ในนรกนะครับครับจึงหลังจากเรารักกันแล้วจะมีลูกงั้นจะลูกคนนั้นเนี่ย เราอินดีรักเขาอัตโนมัติเลยใช่พระเจ้าก็รักเราอย่างนั้นแต่ปัญหาปัจจุบันนี้ปัญหาสมัยนี้นะครับหลายคนนะคะเอาข้อมูลใส่เข้าไปในพี่น้องแต่ละคนเลยแม้ว่าเราเป็นคริสเตียนก็ตามข้อมูลโลกก็เข้ามาถ้าเราเจอกับเพื่อนๆหรือคุณพ่อคุณแม่อากงอาม่าเนี่ยพวกเขาก็จะมีความคิดเห็นเรื่องเกี่ยวกับการเลี้ยงลูกนะครับแล้วก็บอกว่า ถ้าอยากเลี้ยงลูกเนี่ยต้องเลี้ยงที่เมืองอำเภอเมืองแล้วก็บางคนก็บอกว่าถ้าอยากจะเลี้ยงลูกเนี่ยคุณต้องทำงานที่เกาหลีเพื่อลูกเนี่ยจะมีโอกาสที่เรียนหนังสือดีๆหน่อย แล้วก็บางคนก็บอกว่าคือต้องแข่งกันกับคนอื่นก็เลยต้องให้เรียนพิเศษด้วยแล้วก็บางคนก็บอกว่าต้องทำโน่นทำนี่ทำนั่นทำโน่น ก็เลยหลายคนก็ห่วงว่างั้นจะเราเลี้ยงลูกยังไงแน่ เราไม่อยากให้ลูกของเราที่น่ารักเนี่ยจะล้มเหลวเราไม่อยากให้ลูกเราเนี่ยมันช้ากว่าคนอื่นตอนนี้ก็จะมีหนังสือมากมายว่าอายุเท่าไหร่ต้องพูดอายุเท่าไหร่จะต้องคันถ้าวันไหนที่ลูกของเราเนี่ยพูดช้างั้นพ่อแม่ก็เริ่มห่วงละเฮ้ยลูกของเราเป็นคนพิการหรือเปล่าลูกของเรามีโรคจิตหรือเปล่า <laughs> เริ่มเริ่มคุณพ่อคุณแม่ก็ห่วงละเพราะว่าเขาได้ยินข้อมูลมากมายจากข้างนอก ก็เดือดร้อน งั้นเราเลี้ยงผิดเหรอ สุดท้ายการเลี้ยงลูกเนี่ยลูกเราไปช้ากว่าคนอื่นงั้นส่วนใหญ่คุณพ่อคุณแม่เนี่ย โทษตัวเอง หรือโทษสามีหรือโทษภรรยา ทำไมเพราะว่าเราอยากเลี้ยงลูกดีๆแต่ลูกเราทำไมช้ากว่า อยากให้ลูกเนี่ยเติบโตมาในสังคมอย่างดีดีกว่าคุณพ่อคุณแม่งั้นจะทำยังไงดีหลายคนนะครับมีความคิดเห็นมากมายแต่วันนี้นะครับผมอยากให้พี่น้อง เข้าใจคำหนึ่งที่เพิ่งพูดมาคือ เราไม่ใช่คลอดลูกเพื่อเราเลี้ยงดี เลี้ยงดีให้เป็นหมอ เลี้ยงดีให้เป็นนักแสดงที่ดังๆเราไม่ใช่คลอดลูกเพื่อให้เขาเป็นตุ๊กตาของพ่อแม่ มีความหวังพ่อแม่มีความฝันพ่อแม่ ก็เลยเราคิดว่าต้องเลี้ยงดีๆเพราะว่าเรามีภาพที่ความสำเร็จ เราคิดว่าความสำเร็จชีวิตโลกเนี่ยต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนั้นเพื่อลูกถึงที่นั่นเนี่ย ต้องใช้ปัญญาของพ่อแม่เพราะว่าลูกเนี่ยไม่รู้เรื่อง จึงพ่อแม่หลายคนนะครับเอาความฝันของตัวเองใส่ พ่อแม่ยังไม่ได้เรียนก็เลยบอกว่าลูกต้องเรียนแม้ว่าลูกไม่อยากเรียน แม้ว่าลูกเนี่ยไม่ถนัดเรื่องการเรียน เขาคงหัวเหมาะกับนักธุรกิจมากกว่าแต่พ่อแม่อยากให้เรียนเรียนถึงปริญญาโท ผมเองก็จะเรียนปริญญาโทก็เรื่องพระคัมภีร์เพราะจริงๆผมไม่ตั้งใจเรียนต่อ ก็อยากไปต่างประเทศเลยประกาศข่าวประเสริฐต่อไปแต่คุณพ่อคุณแม่ก็อยากให้ลูกเรียนสูงๆหน่อย นี่เป็นสายที่ผมเรียนถึงปริญญาโทและผมก็จะมีโอกาสที่มันเรียนมันหลายชั้นมากแต่ว่าผมก็อยากจะบอกว่าเสียดายไหมก็สำหรับผมไม่เสียดาย เพราะว่าผมไม่มีทางเลือกและผมก็จะเลือกได้ก็จะเพื่อทำหน้าที่มิชชันนารีที่พระองค์ฝากกับผมก็ผมก็รู้ว่าคือถ้าที่เกาหลีเนี่ยถ้าไม่ได้เรียนถึงที่นั่นเนี่ยคือทำหน้าที่มิชชันนารียากมาก แต่ว่าก็ยังไงก็มาโอเคแต่ว่า คนอื่นเนี่ยอยากจะไปทางนี้แต่พ่อแม่ไม่อนุญาตจึงไปไม่ได้ก็มีและเรื่องที่แย่ที่สุดคือเรื่องนี้นะครับ ตั้งแต่เด็กๆเนี่ย เขาห่างจากพ่อแม่และเรียนหนังสือต่างประเทศ และบางคนเนี่ยโตมาในเด็กหอพัก ผมสงสารพวกเขามาก พ่อแม่คิดว่านี่เป็นทางที่ดีที่สุดแต่ นี่เป็น ทางที่ดีที่สุดสำหรับแม่ นี่เป็นทางที่ดีที่สุดสำหรับพ่อ นี่เป็นความคิดเห็นคุณพ่อคุณแม่ที่ประสบความสำเร็จถ้าประสบความสำเร็จต้องเรียนเรียนห่างจากพ่อแม่ นี่เป็น เงื่อนไขความสำเร็จของพ่อแม่เท่านั้นเอง อยากเลี้ยงดีๆ อยากจะเลี้ยงดีกว่า จึงนี่เป็นวิธีการตัดสินใจพ่อแม่แต่ว่าผมนะครับ อยากจะบอกว่าเราคลอดลูกเพื่อรัก ถ้าเรารักลูก แล้วก็ลูกได้รับความรักจากพ่อแม่เรียนรู้จากพ่อแม่ โดยเราไม่สอนอะไรมากเขาเรียนรู้จากพ่อแม่สุดท้ายนะครับ เขาก็รู้ว่าเมื่อเราเจอกรณีไหนเราควรจะตัดสินใจยังไงพูดยังไงเขาเรียนได้จากพ่อแม่อยู่ ก็ครั้งหน้านะครับผมจะสอนเรื่องเกี่ยวกับการศึกษาแบบคนยิวเพราะว่าคนยิวเนี่ยเขาไม่ถือว่าลูกเนี่ยต้องเรียนหนังสือที่โรงเรียน เขาไม่ถือโรงเรียนเนี่ยเขาเชื่อว่าโรงเรียนเป็นที่เสริมความรู้ของลูกแต่เขาเชื่อว่าคุณครูในชีวิตเขาเนี่ยเขาเชื่อมั่นใจว่าคือพ่อกับแม่ เขาสอนลูกตัวเองที่ไหนที่บ้านไม่ให้แต่ละคนเนี่ยจะเรียนต่างประเทศนอกประเทศ หลังจากเขาโตขึ้นอายุสิบแปดอะไรเป็นผู้ใหญ่แล้วถึงเวลาที่สอนไม่ได้แล้วงั้นเขาจะให้เขาเรียนต่างประเทศแต่ว่าช่วงเวลาที่ยังเด็กอยู่ พ่อแม่เนี่ยสอนเขาที่ไหนที่บ้านครับที่บ้าน จัดเวลาตอนเย็นกินข้าวด้วยกันสอบถามคุยกันนอนด้วยกัน เล่นด้วยกันวันเสาร์วันสะบาโตเนี่ยเขาใช้เวลาเต็มที่กับทางครอบครัว ใช่ คนยิวที่แค่ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ในโลกนะครับนำเศรษฐกิจของทั่วโลกมาจนถึงวันนี้เพราะว่าพวกเขานะครับจะมีการศึกษาของพ่อแม่ ที่รักพวกเขา ในบ้านที่นั่นเขารักซึ่งกันและกัน เรียนรู้ซึ่งกันและกัน แม้ว่าไม่ได้เรียนพิเศษอะไรมากมายพ่อแม่ก็เลี้ยงที่นั่น ทำงานที่นั่นอยู่กับลูก โรงเรียนเป็นที่เสริมเฉยๆนะครับโอเคเพราะฉะนั้น เรื่องการเลี้ยงลูกเนี่ยเราไม่ใช่คลอดลูกเพื่อเลี้ยงดีๆแต่เราคลอดลูกเพื่อรักเขา ลองดูสิครับ เราคิดว่าจะอีกสิบปีหน้าเป็นยังไงจินตนาการได้ไหมครับ อย่างสตีเวน จ็อบส์ คนที่สร้าง iPhone เขาก็บอกเขาบอกว่าผมเนี่ยไม่เคยคิดแบบล่วงหน้าสิบปี โลกนี้เปลี่ยนมันรวดเร็วมันเร็วมากจึงเขาบอกว่าเขาแค่คิดถึงแค่สามปีเอง งั้นเรารู้ได้ยังไงว่าสิบปีหน้ามีอาชีพไหนจะหาย เดี๋ยวมีอาชีพไหนจะขึ้น รู้ไหมครับอย่าง coin หลายคนมาซื้อ coin แล้วก็บอกว่าโอ้ยมันมันพลุงขึ้นเยอะมากแต่ตอนนี้เป็นยังไงแย่มาก ความสำเร็จคืออะไรนี่ แล้วก็ใครจะรู้ว่าอีกสิบปีหน้าเป็นยังไงแค่เราไม่รู้ว่าจะปีหน้าจะเป็นยังไง ใช่ไหมครับ ความสำเร็จ คืออะไรก่อนที่เราเลี้ยงลูกนะครับเราจะสรุปเรื่องความสำเร็จชีวิตก่อนเพราะว่าเราเลี้ยงลูกอยู่เพราะรักเขาเพื่อจะนำเขาสำเร็จการทรงเรียกของพระเจ้าโอเคการเลี้ยงลูกของคริสเตียนเนี่ยเป็นอย่างนั้นเลยนะครับอย่างที่เราใช้ชีวิตตามการทรงเรียกของพระเจ้าใช่ไหมครับ เวลานี้วันนี้สถานที่นี้ความสามารถปัจจุบันนี้เราใช้เวลาด้วยกับถ้อยคำของพระเจ้าและพระวิญญาณบริสุทธิ์ในการทรงเรียกของพระเจ้าจึงเราก็กำลังจะไปเพื่อจะสำเร็จการทรงเรียกของพระเจ้าเช่นเดียวกัน เรานะครับสอนลูกให้ลูกของเราที่มีแผนการของพระเจ้าเนี่ยเจอการทรงเรียกของพระเจ้าเองและใช้ชีวิตตามการทรงเรียกของตัวเองกับใครไม่ใช่พ่อแม่กับพระเจ้าครับเอเมนเอเมนโอเคอีกครั้งหนึ่งนะครับอย่างที่เรากำลังใช้ชีวิตตามการทรงเรียกของพระเจ้าลูกเราเองก็รู้จักเป้าหมายชีวิตเขา และ สำเร็จการทรงเรียกของตัวเองด้วยกับพระเจ้าที่อยู่ในเขา คุณพ่อคุณแม่ เลี้ยงลูกเพื่อช่วยที่ทางของลูกไปด้วยกับพระเจ้า ไม่ความว่า ลูกไม่ใช่อยู่ด้วยกับคุณพ่อคุณแม่ตลอดชีวิต ถึงเวลาแล้วต้องปล่อยเขา เดี๋ยวอีกอาทิตย์หน้า ผมก็จะแนะนำว่าอายุเท่าไหร่ แต่ละคนเนี่ยจะนำถึงแค่ไหนได้ ยิ่งมัธยมก็ไม่ฟังพ่อแม่ละ มีตารางเวลาครับ อยากจะอุ้มลูก งั้นลูกเนี่ยกลายเป็นตุ๊กตาของพ่อแม่เพื่อจะสำเร็จความฝันของพ่อแม่ แต่รู้ไหมครับ เขาไม่ใช่ตุ๊กตา เขาเป็นของขวัญที่พระองค์ฝากกับพ่อแม่คนนั้นชั่วคราว ชั่วคราว เราสอนได้ว่ารักพระเจ้ายังไง รักพระเจ้าแล้วใช้ชีวิตตามการทรงเรียกเนี่ยมีความสุขยังไง เราให้เห็นจากชีวิตเรา แต่สำหรับเราเองเนี่ยมันทรมานกับสอนลูกหรือเลี้ยงลูกทรมานกับใช้ชีวิตตามทำงานหรืออะไรอย่างนั้นงั้นลูกเนี่ยเห็นแล้วเขาจะเรียนอะไรได้แน่ เพราะฉะนั้นอยากจะเลี้ยงลูกไหมครับ งั้นเราต้องเป็นรูปแบบที่ดีสำหรับลูก โอเค อีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าอยากจะเลี้ยงลูกให้ดี ที่หนึ่งรักเลย รัก ไม่ต้องคิดมาก รักเต็มที่ก่อน อย่างน้อยก็เด็กที่ได้รับความรักจากพ่อแม่เนี่ย เขาความรู้สึกที่มั่นคงอยู่แล้ว เขารู้ว่าเขาผิดก็อย่างที่พ่อแม่รักเขา คุณค่าชีวิตเขาเนี่ยมันเหมือนเดิม ก็เขาลองปฏิบัติทำโน่นทำนี่ดู แก้ไขและให้พัฒนาตัวเอง เฉพาะคนที่ได้รับความรักจากพ่อแม่นะครับ ก็เลยรักลูกโดยไม่มีเงื่อนไข แล้วก็ถ้าเรารักลูกนะครับ ทิศทางที่เรารักลูกและนำไปที่ไหน นำไปถึงการทรงเรียกของพระเจ้าเขา ไม่ใช่การทรงเรียกของเรา ไม่ใช่การทรงเรียกของตัวเอง อย่าให้ลูกของตัวเองเป็นตุ๊กตา เราเก่งมากแค่ไหนจะจัดชีวิตเขาตามเป้าหมายของพ่อแม่ เขาต้องใช้ชีวิตตามวัตถุประสงค์ของพระเจ้า แล้วเขามีความสุข